นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผสมไปในเครื่องดื่มน้ำอัดลมหรือเป็นแอลกอฮอล์อะไรต่างๆเนี่ยมันอาจจะไม่ไม่สามารถสังเกตได้นะครับไม่ว่าจะด้วยกลิ่นหรือด้วยรสชาติอะไรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็ขออนุญาตเตือนไว้ว่าอยากจะให้ไปที่กับคนที่เราไว้ใจจริงๆนะครับหรือว่าไม่ควรจะทิ้งแก้วทิ้งแก้วไว้ใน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 จุดที่คนอื่นสามารถมาทำอะไรกับแก้วเราได้นะครับก็ ดูแล อุปกรณ์ของตัวเองนะครับอย่าให้อย่าให้ใครมีโอกาสที่จะเข้ามาใส่ยาหรือใส่อะไรให้เรานะครับแล้วก็ ถ้าเกิดจะไปเที่ยวหรือไป ท่องราตรีอะไรกันก็ขอให้ใช้ความระมัดระวังนะครับอยู่ในอยู่ในเกณฑ์ที่พอดีนะครับ มีสติมีสตินะครับแล้วก็ดูแลตัวเองได้ครับ
อาการนี้มันจะเกิดขึ้นทันทีทันใดเลยไหมคะ หรือว่าระยะเวลาค่ะ หลังจากที่ได้รับยาไปแล้วอะค่ะ
ค่ะเนื่องจากว่าตรงนี้ค่ะก็ขึ้นอยู่เนื่องจากของเนี่ยไม่มีทะเบียนไม่ได้รับอนุญาตนะคะเพราะฉะนั้นเราไม่รู้เลยว่ามีอะไรอยู่ในนั้น นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยอาการหรืออะไรต่างๆที่ผิดปกติอะค่ะ ถ้ารู้สึกว่าผิดปกติเนี่ยก็คือต้องรีบออกมาจากตรงนั้นนะคะแล้วก็แจ้งญาติซะคือเราไม่สามารถคาดการณ์ได้เลยว่าอะไรจะเกิดขึ้นได้เมื่อไหร่เขาใส่อะไรไปก็ไม่ทราบนี่ก็คือปัญหาของสิ่งที่ไม่ได้มีการตรวจสอบในเรื่องคุณภาพความปลอดภัยและประสิทธิภาพของเอ่อของ ของของผลิตภัณฑ์นั้นๆนะคะบางครั้งเนี่ยเขาอาจจะเอา เอ่ออย่างเช่นสารระเหยที่จริงๆเราก็ไม่ได้อนุญาตให้ใช้เลยด้วยซ้ำมาใส่ไว้ตรงสิ่งนี้ค่ะก็คือจะเป็นเรื่องที่เอ่อเป็นความไม่ปลอดภัยแล้วก็ ท้ายที่สุดเราคาดการณ์ได้ยากนะคะแต่ว่าเราก็ต้องปลอดภัยไว้ก่อนนะคะตรงนี้มันก็จะมีความเสี่ยงที่สูงขึ้นเอ่ออย่างมากเลยนะคะเพราะว่าถ้าเกิดเขาใส่สารที่มันมีการกดระบบประสาทเข้าไปเนี่ยหากเกินขนาดเนี่ยมันจะกดอาการกดกดกดการหายใจได้นะคะซึ่งก็อาจจะทำให้เราเอ่อถึงกับเป็นลมไปเลยหรืออาจจะเสียชีวิตไปเลยก็ได้ตรงนี้เราไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นตอนไหนไม่สามารถรู้ได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นระวังไม่ได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นปลอดภัยไว้ก่อนในทุกกรณีอย่าซื้อของออนไลน์อย่าใช้ยาหรือผลิตภัณฑ์นะคะไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือแพทย์ถุงยางอนามัยอะไรต่างๆเนี่ยที่ไม่ได้รับอนุญาตจากอย.ก็คือปลอดภัยไว้ก่อนค่ะแล้วก็ระมัดระวังตัวค่ะ
กรณีถ้าเกิดพลาดท่าแล้วก็ดื่มเข้าไปแล้วตรงเนี้ยสามารถที่จะ ตรวจได้ไหมฮะ ในร่างกายแล้วก็ข้อหานอกจากข่มขืนแล้วยังมีเรื่องอื่นเปล่าก็ทางตำรวจฝากด้วย
ขออนุญาตครับอ่าหมายหมายความว่ากรณีที่ อ่ามีการ อ่าใช้สารชนิดนี้เข้าสู่ร่างกายไปเบื้องต้นเนี่ยมันสามารถตรวจได้จากการการตรวจเลือดอยู่แล้วหลายครั้งหลายครั้งหลายหนนะครับที่ปรากฏตามหน้าสื่ออย่างเช่นพริตตี้โดนโดนลูกค้ามอมเหล้าหรือว่านักวิ่งที่เป็นไปวิ่งที่จังหวัดนนทบุรีแล้วโดนผสมสารเหล่านี้เข้าไปสามารถตรวจพิสูจน์ได้โดยการใช้นำเลือดไปตรวจเพื่อยืนยันได้อยู่แล้วครับ
เรียนถามนะคะว่าจากการตรวจสอบผ่านทางช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ มีแพลตฟอร์มมากน้อยแค่ไหนที่ขายสินค้าประเภทนี้ แล้วทางตำรวจมีการตรวจตรวจสอบหรือว่าเข้าไปจับกุมไหมคะ เพราะว่าคิดว่ามันน่าจะมีเยอะมาก
ในส่วนของการขายในแพลตฟอร์มนะครับถ้าทุกท่านเนี่ยลองเข้าไปใน Facebook หรือลองเข้าไปใน Twitter เนี่ยท่าน search ว่ายาปลุกเซ็กหรือว่ายาเสียสาวเนี่ยมันก็จะมีเด้งขึ้นมาทันทีบางร้านอาจจะเป็นของเก่าแล้วไม่ได้มีการขายในปัจจุบันบางร้านอาจจะมีการขายมีความเคลื่อนไหวอยู่ซึ่งในส่วนนี้ทั้งของตำรวจสอบสวนกลางเองและก็ทางอย.เนี่ยมีชุดที่จะมอนิเตอร์ผลิตภัณฑ์ที่ผิดกฎหมายต่างๆเหล่านี้ครับแล้วก็มีการดำเนินการอยู่เป็นระยะครับ
เจอในปัจจุบันมากน้อยแค่ไหนอะคะเว็บไซต์ที่ขายพวกของพวกเนี้ย
บอกเป็นจำนวนลำบากเลยครับเพราะว่าเว็บไซต์พวกนี้เปิดปิดเปิดปิดสลับกันไปเปลี่ยนชื่อบ้างเว็บเว็บไซต์ไหนโดนตรวจสอบโดนจับกุมไปแล้วก็จะขยับไปเปลี่ยนใช้ใช้ชื่ออื่นอลอง search ดูจะจะพบว่าเยอะมากครับ
ขออนุญาตเสริมเรื่องเรื่องที่ท่านผู้อำนวยการกองยาได้ชี้แจงว่า เวลาจะเลือกเอ่อ เลือกเลือกใช้ยาตัวไหนอะไรไงขอให้มีอย.ถูกไหมครับต้องมีสัญลักษณ์อย.ที่ผลิตภัณฑ์ ถึงจะปลอดภัยนะครับผมเสริมอีกประเด็นก็คือบางทีบางยี่ห้อจะอย.อย.ปลอมมานะครับเมื่อกี้ได้สอบถามเรื่องผู้อำนวยการท่านก็บอกว่ามันสามารถตรวจสอบได้ว่าเป็นเลขอย.ตรงกับผลิตภัณฑ์ที่ได้ขออนุญาตจริงไหมนะครับในเว็บไซต์ของอย.เนี่ยเขาจะมีให้ตรวจสอบได้ นะครับ
ผู้กำกับสี่ครับเมื่อกี้ บอกว่ามีผู้ต้องหาสามคนเป็นชายแล้วในคลิปมันมีผู้หญิงอีกตั้งสองสามคนตรงนี้ เขาทำอะไรมั่ง
เราเข้าไปตรวจค้นทั้งหมดหกจุดครับโดยก่อนเข้าไปตรวจค้น